เรามีการจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดกี่ชุดคำนวณออกมาแล้วเป็น
ให้คนคนหนึ่งเนี่ยขอให้ รักษาศีลห้าบริบูรณ์นะครับไม่พูดปด ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนะครับไม่ดื่มสุรายาเมานะครับพวกนี้นะครับถ้าคนคนหนึ่งรักษาศีลห้าให้บริบูรณ์ได้เนี่ยนะครับ ความวุ่นวายในโลกนี้มันจะไม่มีเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันพอดีเนี่ยมันก็เป็นยา แต่ ในยะที่กำลังจะพูดเนี่ย เวลาเราดื่มเนี่ยมันเกินความพอดีพอเกินความพอดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่สามารถควบคุมสติได้ เมื่อไม่สามารถควบคุมสติได้เราก็อาจจะมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนหรือเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับอันนี้ผมพูดสองหลักคือหลักกฎหมายกับหลักศีลธรรมนะครับที่ เราเห็นกันอยู่ชีวิตหลายคนนะครับหลายคนเนี่ยกว่าจะโตมาถึงแต่ละท่านเนี่ยนะครับอย่างน้องๆก็เพิ่ง เหมือนเป็นผ้าขาวนะครับ ชีวิตหลายๆคนนะครับที่ ผ่านมาเนี่ยนะครับ บางคนนะครับ มีความรู้เก่งนะครับเรียนเก่งอะไรต่างๆนะครับแต่ก็ต้อง อนาคตดับไปนะครับอาจจากการดื่มสุรานะครับไปมีเรื่องมีราวตีรันฟันแทงทะเลาะวิวาทนะครับก็จาก อนาคตที่สดใสก็เป็นอนาคตที่มืดมน ไม่ได้ดื่มสุรานะครับไม่ได้ดื่มสุราก็เป็นคนดีเป็นความหวังของพ่อแม่เป็นคนเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะครับเป็นอนาคตของครอบครัวแต่อนาคตสิ่งเหล่านั้นความหวังเหล่านั้นก็ดับวูบไป เพียงเพราะคน ดื่มสุราขาดสติขับรถแล้วก็เมาแล้วก็ไปชนเขาแล้วก็เสียชีวิต เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวโยงกันไปหมดเลยเพียงเพราะสุราเท่านั้นนะครับคราวนี้ในที่ผมพูดมาเนี่ยผมก็จะบอกว่า ห้ามนักดื่มหน้าใหม่ ไม่ให้ดื่มสุราได้เลยเสียทีเดียวเพราะผมเชื่อว่าจากประสบการณ์ตัวเองว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยสภาพแวดล้อมมันจะสอนให้เขาอยู่ในสังคมได้นะครับแล้วมันก็จะมีเรื่องงานเรื่องเดิมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันก็จะต้องมีลักษณะแบบนี้แหละที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้ผมก็บอกว่ามันทำไงจะสร้างคนให้มี ความพอดีที่ท่านบอกว่าในทางสายกลางนั่นแหละนะครับถามว่าไม่ดื่มได้ไหมในโลกนี้วัยรุ่นไม่ดื่มมีไหมมีเยอะด้วยนะครับแต่ถ้าเราจะต้องสอนให้สังคมรู้ว่าถ้ามันจะเป็นจริงๆที่ต้องดื่มหรือจะต้องอยู่ในสังคมเนี่ยความพอดีมันอยู่ตรงไหนต่างหากนะครับผมว่าอย่างนั้นจะทำให้เราอยู่ใน สังคมได้แล้วจะทำให้ ความเขาเรียกว่า ความเสียหายนะครับจาก ผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก การดื่มสุราเนี่ยในสังคมเราเนี่ยมันน้อยลงนะครับนั่นเองนะครับ
ของอบายมุขต่างๆนะคะยาเสพติดด้วยนะคะ ในของเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะคะแอนขออนุญาตใช้เวลานำเรียนนิดนึงนะคะว่ามีทั้งหมดในประเทศไทยมี 77 จังหวัดมีทั้งหมด 9 ภาคนะคะเราแบ่งเป็นภูมิภาค 9 ภาค หนองบัวลำภูอยู่ในภาคอีสานตอนบน มีงานด้านเยาวชนนะคะแล้วก็จะมีในทั้ง 77 จังหวัดก็จะมีประชาคมงดเหล้าจังหวัดประจำจังหวัดอยู่นะคะซึ่งของจังหวัดหนองบัวลำภูเองก็มีนะคะวันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเรา เป็นเขาเรียกว่าภาคอีสานตอนบนมี2อำเภอนะคะที่เราเน้นเรื่องเยาวชนก็คือมีที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูและอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นที่ไปที่มาว่าทำไมเราถึงเลือกที่นี่นะคะในอีสานเนี่ยใน 11 จังหวัดมีมากนะคะมีหลากหลายอำเภอแต่ว่าทำไมเราถึงเลือกที่นี่เนื่องจากว่า จากการสำรวจของศูนย์ ปัญหาวิจัยสุราเนี่ยนะคะที่ได้ทำการสำรวจมาเนี่ยหนองบัวลำภูเนี่ยมีเยาวชนนะคะที่เป็นนักดื่มหน้าใหม่เนี่ยติด1 ใน 3ของประเทศมูลผิดหนองบัวลำภูเป็นอันดับที่2นะคะเราน่าภูมิใจไหมเนาะนะคะเดี๋ยวเราอันนี้อายุระหว่าง 15-19 ปีนะคะซึ่งเป็นเยาวชนนะคะอันนี้มีการสำรวจนะคะในทั่วประเทศอันดับที่3จะเป็นลำปางนะคะคือในภาคอีสานเนี่ยก็จะมีของเรานะคะหนองบัวลำภูที่ขึ้นอันดับหนึ่ง งั้นน้องๆที่มานั่งฟังวันนี้เนาะเอ๊ะเราเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะนะคะแล้วจากผลการสำรวจเนี่ยเริ่มดื่มในอายุ7 ขวบนะคะ7 ขวบนี่ป.ไหนลูกป.1 ไหมคะน้องๆ7 ขวบคือป.1 นะคะอันนี้เริ่มแล้วนะคะแล้วที่สำคัญการเริ่มแตะเหล้าครั้งแรกไม่ได้จากคนอื่นคนไกลเลยค่ะพ่อแม่เรานี่เองอ้าวบุญประเพณีนะคะลองกินดูนะคะให้แตะลองชิมดูเปิดฟรีนะคะหลังจากที่ดื่มบางคนก็ติดใจที่จะมาดื่มต่อนะคะบางคนก็ โอ้ไม่ชอบเลยอันเนี้ยแต่ว่ามันเป็นการเปิดโอกาสในการแตะให้ลูกๆได้เข้าไปสัมผัสอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจหลักที่เราอยาก จะเข้ามา เขาเรียกว่า เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะแต่ทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คืออยู่ในทั้ง10 ตำบลที่นี่แล้วก็อยู่ทาง ที่นี่ที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะคะที่อยากจะดำเนินการหรือว่าอยากจะแก้ไขในสิ่งที่เราไปสำรวจที่เราไปเจอมามากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้เป็นเราเป็นแค่คนนำทางเนาะเท่านั้นนะคะก็วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่สละเวลามาเดี๋ยวเราจะมีการคืนข้อมูลนะคะจากที่น้องๆได้ไปเก็บข้อมูลมานะคะในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะว่า สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ประสบการณ์ในการดื่ม ถามเด็ก628 คนเนี่ยเคยดื่มไม่ดื่มไหมนะครับปรากฏว่าเคยดื่ม303 คนนะครับอยู่ที่ 48.2 นะครับแสดงว่าเกือบครึ่งเลยนะครับเราสำรวจเราพบว่าเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยเคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเด็กม.1 ถึงม.3 แล้วเราก็เจาะลงไปว่าไอ้303 คนที่ดื่มเนี่ยนะครับเขาเริ่มดื่มอายุที่ เท่าไหร่นะครับ มีตอนม.1 นะครับ13 ปีเนี่ยนะครับ 28% นะครับตอน 12 นะครับหรือป.6 เนี่ย 23% นะครับ อายุ 14 นะครับ 12% สทอ สพลสตอนะครับ แล้วก็เครือข่ายงดเหล้านะครับที่ดูแลงานด้านนี้นะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่บุคลากรของหน่วยงานอื่นๆนะครับแล้วก็เอกสาร เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินงานควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของระดับจังหวัดนะครับซึ่งก็มีการสัมภาษณ์มีการพูดคุยนะครับคนที่ดูแลเรื่องนี้แต่ละจังหวัดนะครับแล้วก็ทำการสำรวจพฤติกรรมการสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มสุรานะครับของประชากรนะครับเวลาเขาสำรวจเนี่ยคือเขาจะเลือกตำบลเขาจะสุ่มเอานะครับสุ่มตำบลแล้วก็เลือกครัวเรือนนะครับฉะนั้นเนี่ยหนองบัวอาจจะไปโดนครอบครัวที่ดื่มเหล้าเยอะมั้งครับมันก็เลยผลมันก็เลยมาเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสนใจว่าเอ๊ะความจริงมันเป็นยังไงนะครับเราก็เลยมาดูว่า ข้อมูลที่แท้จริงถ้าเกิดเราสำรวจที่โนนสังเนี่ยนะครับ ทางภาคอีสานตอนบนเนี่ยเราสำรวจอยู่2พื้นที่นะครับที่กระนวนแล้วก็ที่โนนสังนะครับ ศึกษาว่าโนนสังเนี่ยเฉพาะแค่โนนสังเนี่ยผลมันเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งเราก็สำรวจพฤติกรรมการดื่มนะครับเราจะสำรวจเด็กมัธยมปีม.1 ถึงม.3 นะครับที่สำรวจคือสำรวจทั้งหมด9ตำบลนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราสำรวจในช่วงวันที่1ถึง30คือตลอดเดือนมิถุนายนปี64นะครับที่เราสำรวจนะครับแล้วก็เราได้แบบสอบถามจากนักเรียนนะครับในช่วงม.1 ถึงม.3 เนี่ย628 ชุดนะครับ สัมภาษณ์ยังไงก็คือว่า ส่งไปให้อาจารย์นะครับแล้วก็บางทีก็จะเป็นแกนนำของเยาวชนเพราะช่วงนั้นโรงเรียนยังปิดอยู่นะครับก็ได้ผ่าน Google Form นะครับเด็กมีมือถือมีอินเทอร์เน็ตปุ๊บเนี่ยก็คีย์ติ๊ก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 มาให้เรานะครับข้อมูลมันก็จะเข้ามาที่ศูนย์ภาคนะครับภาคก็จะเห็นข้อมูลว่าเด็กเนี่ยคำถามคำตอบที่เราถามเด็กเนี่ยมีทั้งหมด19ข้อนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผลมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือเราได้ ผู้ตอบแบบสอบถามซึ่งเป็นเด็กม.1 ถึงม.3 เนี่ย628 คนนะครับเป็นผู้หญิงเนี่ย333นะครับ 53% นะครับผู้ชายก็จะเป็น 47% นะครับประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับที่ตอบแบบสอบถามเนาะส่วนรสนิยมทางเพศก็ส่วนใหญ่ก็ปกตินะครับเป็น มีรักร่วมเพศแค่ 5% นะครับอื่นๆก็มีนิดหน่อยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ มีปัญหาเรื่องตรงนี้อายุนะครับ12ปีนะครับ51คนนะครับ 8.1% 13 ปี 36% นะครับ14 ปี 37.7% นะครับ15 ปีก็ 18.2 นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่อายุ14นะครับ14 13 15นะครับที่ตอบแบบสอบถาม ในชุดนี้นะครับแล้วก็ที่พักอาศัยนะครับเราดูว่า คนที่อาศัยนะครับก็คืออยู่ในอำเภอ โนนสังนะครับ 17% กุดดู 23% ปางกู่ 10% บ้านถิ่น 16% บ้านค้อ 8% นะครับ อันนี้ผมไม่พูดหมดนะเพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ในเอกสารอยู่แล้วนะครับก็คือเราสำรวจเนี่ยได้ข้อมูลมาทั้งหมด9ตำบลนะครับกระจายตามตำบลต่างๆของโนนสังนะครับทีนี้ที่น่าสนใจก็คือบุคคลที่พักอาศัยร่วมกับผู้ตอบแบบสอบถามนะครับก็อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยนะครับ 43% นะครับอยู่กับตากับยายปู่กับย่านะครับ 42% นะครับอยู่กับแม่คนเดียว 10% อยู่กับญาติ 3% อยู่กับพ่อนะครับ 2% นะครับตามนี้เลยนะครับ การดื่มนะครับเราก็ถามเจาะลึกไปว่าคนในที่บ้านเนี่ยดื่มเหล้าไหม นะครับพบว่า ส่วนใหญ่บุคคลในครัวเรือนเนี่ยมีการดื่มนะครับ 76.8% นะครับ ใน620กว่าคนเนี่ยนะครับ482นะครับ ดื่มก็คือ 76.8 นะครับเขาก็จะเห็นพฤติกรรมการดื่มของคนในครอบครัว คำถามข้อที่7ก็คือประสบการณ์ในการดื่ม ถามเด็ก628 คนเนี่ยเคยดื่มไม่ดื่มไหมนะครับปรากฏว่าเคยดื่ม303 คนนะครับอยู่ที่ 48.2 นะครับแสดงว่าเกือบครึ่งเลยนะครับเราสำรวจเราพบว่าเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยเคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเด็กม.1 ถึงม.3 แล้วเราก็เจาะลงไปอีกว่าไอ้303 คนที่ดื่มเนี่ยนะครับเขาเริ่มดื่มอายุที่ เท่าไหร่นะครับ มีตอนม.1 นะครับ13 ปีเนี่ยนะครับ 28% นะครับ ตอน 12 นะครับหรือป.6 เนี่ย 23% นะครับ อายุ 14 นะครับ 12% นะครับอายุ 11 11% 10 ปีก็มีนะครับ 6.4 ลงมาเรื่อยๆเลยครับเราเห็นว่าบางคนเนี่ยเริ่ม9 ปีก็เริ่มดื่มแล้วมี6 คน8 ปีมี1 คน7 ปีมี2 คน6 ปีมี1 5 ปีมี1 4 ปีก็ยังมีอีกนะครับเด็กเขาเวลาเขาขอข้อมูลเขาไม่เมคนะ เขาจะตอบความที่เขารู้ที่เขาประสบมานะครับเราก็เห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ อายุ 12 มาอันดับหนึ่งเลยที่เริ่มดื่มส่วนใหญ่นะครับแต่เราก็เห็นว่ามี9ขวบมี7ขวบมี8ขวบด้วยนะครับทีนี้ถามต่อไปว่าสาเหตุที่ดื่มเพราะอะไร นะครับใน303คนที่เคยดื่มเนาะส่วนใหญ่บอกว่าอยากรู้อยากลอง นะครับถึง 41.4% นะครับอันที่สองคือเพื่อนชวน เพื่อนอยากจะเป็นที่ยอมรับในหมู่เพื่อนเนี่ยอยู่ที่ 20% นะครับอันที่สามก็คืองานบุญประเพณีเทศกาลต่างๆนะครับบุญบั้งไฟรถแห่งานเลี้ยงฉลองวันเกิดปีใหม่แบบเนี้ยนะครับที่เปิดช่องหรือว่าเปิดโอกาสให้เด็กทดลองดื่มนะครับอยู่ที่ 41 คนนะครับ 12.6% บางคนอกหักบางคนคนในครอบครัวอยากให้ลองนะครับลองชิมดูซินะครับมี8คนที่บอกเหตุผลแบบนี้ว่าที่บ้านให้กินแม่ให้ลองพ่อให้ชิมแบบเนี้ย6คนที่ผมอ่านในที่เด็กเขียนมานะครับหรือบางคนถูกบังคับถูกหลอกเข้าใจผิดเนี่ยที่พอเขาจะเพราะว่าบางทีเหล้าขาวมันเป็นสีขาวใช่ไหมเด็กก็ กินอันนี้ก็เด็กก็บอกมาแบบนั้นนะครับทีนี้มาดูประเภทของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ303คนบอกว่าส่วนใหญ่ดื่ม แอลกอฮอล์ประเภทเบียร์นะครับ201คนนะครับก็คือ 66.6% รองลงมาเป็นเหล้าขาวเนาะสปายตามนี้เลยนะครับ แสดงว่าอันดับหนึ่งคือประเภทเบียร์นะครับความถี่บ้างเขาจำนวนครั้งที่ดื่มนะครับ303คนเนี่ยบอกว่านานๆครั้งดื่มแล้วแต่โอกาส ไม่ได้ดื่มประจำนะครับแล้วแต่ช่วง วันไหนมีงานวันไหนมีเทศกาลวันไหนมีงานอะไรต่างก็จะดื่มนะครับเดือนละ1ครั้ง11คนสัปดาห์อย่างน้อย1ครั้งเนี่ย16คนแสดงว่าก็เริ่มมีเด็กบางคนเริ่มกินบ่อยมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีสัปดาห์ละ1ครั้งเนี่ย16คน นะครับ โอกาสในหรือเหตุการณ์ที่จะมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใน303คนบอกว่า งานบุญประเพณีนะครับ190คนตอบแบบนี้คือ 63.1% เนี่ยบอกว่า โอกาสงานบุญต่างๆในจังหวัดในอำเภอโนนสังเนี่ยเวลาจัดงานปุ๊บนะครับเขาจะ มีโอกาสได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับได้กินเบียร์ ผู้ปกครองอาจจะซื้อหรือว่าเจ้าของเจ้าภาพอาจจะซื้อเขาก็ไปกินในงานนั้นนะครับ